จัดตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
เกษตรธรรมชาติเนี่ยก็เป็นวิธีการเกษตรที่ไม่ใช้ปุ๋ยเคมี ไม่ใช้สารเคมีทางการเกษตรเลย
เพื่อนชวนบอกโอ้ยไปเป็นเกษตรวัดยานดีกว่าบอกอย่างนี้ค่ะ
พวกความรู้พวกอะไรพวกนี้อาจารย์อาจารย์เขาจะลงมาดูแลถึงพื้นที่อะค่ะ
ก็มีเกษตรกร หกเจ็ด รายนะซึ่งได้รับมาตรฐานเกษตรธรรมชาติ
บทบาทภารกิจหนึ่งของเรานะคะ ก็คือในเรื่องของเอ่อการเป็นแหล่งให้คนมาศึกษาดูงานนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีแปลงสาธิตที่สามารถที่จะให้คนมาดูงาน มีฐานการเรียนรู้นะคะ ซึ่งเราก็จะใช้ระบบการถ่ายทอดความรู้ในลักษณะของเอ่อการศึกษานอกโรงเรียนนะคะ
เราถ่ายทอดองค์ความรู้หนึ่งเรื่องที่เป็นหลักสำคัญก็คือเรื่องของการทำเกษตรธรรมชาตินะถ่ายทอดให้ให้ประชาชนเนี่ยได้นำไปสู่แนวปฏิบัตินะคะเป็นวิถีชีวิตของเขาเลยสามารถเลี้ยงชีพด้วยวิถีเกษตรธรรมชาติได้เลยนะคะ พร้อมกันนั้นก็ถ่ายทอดองค์ความรู้เนี่ยให้กับผู้ที่สนใจเป็นนักวิชาการหรือครูบาอาจารย์เนี่ยเพื่อเอาไปถ่ายทอดให้กับผู้เกี่ยวข้องอีกทีหนึ่งนะดิฉัน ได้ได้เป็นนักปรับปรุงพันธุ์ที่นี่อย่างเต็มรูปแบบสามารถปรับปรุงเมล็ดพันธุ์ต่างๆสู่เกษตรกรมีความภูมิใจมากที่แบบว่ากศนเราเนี่ยเราเป็นผู้นำในเรื่องของเมล็ดพันธุ์เกษตรธรรมชาติในประเทศไทยเลยนะคะ
เราเองเนี่ยตอนที่ยังไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยนะฮะก็มีการรวมกลุ่มนะทางกศน นะฮะก็ส่งอาจารย์ไปนะฮะดูแลเราตลอดนะฮะซึ่งทำให้เราได้รับความรู้ในการผลิตปุ๋ยหมักอะไรพวกนี้นะฮะจริงๆแล้วมันหน้าที่มันน่าจะเป็นของหน่วยอื่นนะแต่กศนของเราลงมาทำตรงนี้นะฮะเพื่อให้ประโยชน์แก่เกษตรกรอย่างแท้จริง
ทางกศนนี่มีทุกอย่างที่จะให้ขอให้ท่านเก็บเอาแต่ละอย่างไปใช้ประโยชน์ได้ทั้งนั้นค่ะอาจารย์คะ
ขณะที่อยู่ที่นี่ยังมีโอกาสได้ถ่ายทอดความรู้ได้บรรยายให้กับนักวิชาการจากต่างประเทศหลายสิบสิบประเทศเลยค่ะมีความภูมิใจมากๆเลยที่อยู่กศนตรงนี้ค่ะ
เน้นคิดว่าพวกเราทุกๆคนรวมทั้งตัวดิฉันเนี่ยนะคะ ภาคภูมิใจนะคะ แล้วก็มีความซาบซึ้งใจนะคะ ที่ได้มีโอกาสทำงานได้สนองพระดำริของพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็ รับราชการโดยที่ได้ทำงานกับกลุ่มเป้าหมายที่ขาดโอกาสเช่นนี้ค่ะ